ใส่ว่าไปเที่ยวทันทีสิบอกพี่ชาย
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ
ลูกเลยมาถึงปีปลาย
ผมไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่า
ไม่ได้ หายมาสาวจื
ทาง Facebook นะครับผมเดี๋ยวนี้มานี่วานรีวิวนะครับรีวิว
สัญญา
เป็นทางเลือกนะครับ
บอกว่าสิไป
ความเหมือนที่แตกต่างนะครับ
ม.6ของกศน
มาดู
แล้วละนอเธอ
ตัวไหนก่อนดี
ซื่อ เคยสัญญารัก
ตัวนี้นะครับ
เมื่อคราวเที่ยวแก่งสะพือ
<coughs> แท่งเล็กนะครับ
ตกลงจะไป
รางอลูมิเนียมนะครับ
จับมือ
กันน้ำอย่างดีนะครับ
นี่คือบ่เห็น
สูง 1.50 เมตรเหมือนกันนะครับ กับตัวใหญ่
ได้แต่ขอพรหลวงพ่อเจ้าอย่าอินแปลง
แท่งละ 350 บาทครับ ตัวนี้แท่งละ
โปรดจงคุ้มครองสาวแป้ง
850 บาทครับ ราคานี้รวมสายนะครับ
เที่ยวมีเพศภัย
ครับผม
ขอวอนให้
เกี่ยวกับไฟนะครับ ใครอยากได้แบบไหนหรือว่า
นวลแพงคิงแพงใจ
มีโปรเจกต์อะไรก็ติดต่อได้นะครับผม
ได้เงินรีบกลับไว้ไว้
ใครอยากจัดชุดทำอะไรแบบไหนนะครับ
วินมอเตอร์ไซค์
ชุดประหยัดชุดยังไงตัวนี้ก็กันน้ำเหมือนกันนะครับ
ยังคอยสาวแป้ง
กันน้ำรีแสงได้ เพิ่มแสงได้รีแสงได้ทั้งสองตัว ครับ เลือก dot เลือกบาร์ได้ตามใจที่เราคิดนะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งออกข้างวิ่งเข้ากลางได้ครับ แล้วแต่เราตั้งค่าเอานะครับ <coughs> หรือใครสนใจป้ายนะครับ ก็ อันนี้ป้ายผมทำของผมเองนะครับ ใครสนใจป้ายก็ถามหลังไมค์ได้ครับ
สัญ
อยากให้มันวิ่งสีแช่หรือไปหน้ามาหลัง
ญา บอกว่าสิไปเรียน
อันนี้ก็หรี่แสงได้นะครับ หลอดกันน้ำเหมือนกัน
ต่อ ม.6
ครับ
ของกศน แล้วละนอเธอ
กล่อง control นะครับ กล่อง control เราจะมีอยู่2ตัวนะครับ อันนี้ข
เคยสัญญารัก
องผมประกอบเองนะครับ
เมื่อคราวเที่ยว
อันนี้คุมผ่านบลูทูธได้ผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ
ตกลงจะไป จับมือ บัดนี้คือบ่เห็นหอดไง
หน้าตา มี QR code ให้โหลดแอปนะครับ
ได้แต่ขอพรหลวงพ่อเจ้า
รับไฟได้ตั้งแต่ 5 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับ
โปรดจงคุ้มครองสาวแป้ง
อันนี้เป็นของ พี่ชายนะครับ
อยู่ดีมีแหงเพียมีเพศภัย
ที่จะมีที่ผมกับที่แก2ที่นะ
ขอวอนให้น้อง
ตัวแทน เรียกได้ว่าตัวเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ
แป้งนวลแทนคิงแทนใจ ได้เงินรีบกลับไวไว วินมอเตอร์ไซค์
สนใจตัวไหนทัก สอบถามได้ครับ หรือว่าจะเป็นไลน์เป็น
ยังคอยสาวแป้ง
รูปภาพต่างๆก็ได้ครับ เอาอีกแล้วชาบู <laughs>